ข้อใดกล่าวถึงเอนไซม์เกี่ยวกับการย่อยอาหารได้ถูกต้องโอเค ทีเนี้ยเอนไซม์ที่ย่อยแป้งเป็นน้ำตาลเนาะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเริ่มต้นเนี่ยที่ปากของเราเลยก็คือตัวของอะไมเลสนั่นเองทีเนี้ยแต่เขาทำให้เป็นภาษาอังกฤษนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ก็ต้องอ่า ดูหน่อยในสรุปของพี่อดัมอ่ะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษใช่ปะน้องๆเนี่ยก็สามารถที่จะลองดูภาษาอังกฤษเป็นคร่าวๆหน่อยนะครับก็จะสามารถที่จะทำได้อ่ะตรงนี้ต้องเป็นอะไมเลสแน่นอนตัดตัวของอะไรออกไปเลยครับตัวของมอนเทสครับมอนเทสเนี่ยจะไม่ได้ย่อยแป้งเป็นน้ำตาลมอนเทสเนี่ยจะย่อยน้ำตาลมอนโทสให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียวโอเคดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะครับอธิบายเพิ่มเติม มอนเทส ย่อย ย่อยมอนโทส อ่ะเป็น น้ำตาล โมเลกุลเดี่ยว น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวซึ่ง มันก็จะสามารถย่อยได้เป็นกลูโคสกับตัวของกลูโคสนั่นเองอ่าถัดมาครับเราตัดไปสองข้อแล้วแสดงว่าพวกนี้เราจะไม่อ่านแล้วนะโอเคครับน้องๆหลังจากที่เราตัด choice ไปแล้วสองตัวเนาะก็คือข้อสองกับข้อสี่ทีนี้มันจะเหลือ choice อีกสองตัวให้เราต้องมาตัดอีกตัวอีกข้อหนึ่งก็คือข้อหนึ่งกับข้อสามนะครับแน่นอนว่าในส่วนของอะไมเลสเนี่ยถูกต้องแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูว่าตัวของอะไรเอ่ยที่จะย่อยโปรตีนเนี่ยเป็นเพปไทด์นะครับตัวที่ย่อยโปรตีนเป็นเพปไทด์เนี่ยยังไม่เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนนะเพราะหน่วยที่เล็กที่สุดเนี่ยมันคือกรดอะมิโน ซึ่งพี่บอกกันเลยก็คือทริปซินเนี่ยนะครับมันจะย่อยเพปไทด์ครับอ่า ย่อยเพปไทด์ครับให้กลายมาเป็นกรดอะมิโน อะ มิโนครับดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะครับตัดทิ้งไม่ได้นะครับอ่า พอเราไม่เลือกข้อสามเนี่ยนะเราก็ขีดข้ามไปเลยก็หมายความว่าเพปซินนะครับจะเป็นข้อที่ถูกแล้วก็ตัวอะไมเลสด้วยดังนั้นตรงนี้ด้านหลังเนี้ยน้องๆแทบจะไม่ต้องกลับไปอ่านเลยเพราะว่าตอนนี้เราตัด choice ไปสามตัวแล้วเราสามารถเลือกได้เลยว่า เลือกได้เลยนะครับว่าข้อที่ถูกนะครับก็จะเป็นมันเด้งนะแป๊บนึงนะอ่ะนะครับจะเป็นข้อหนึ่งครับผมเป็นข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งชึบอ่ะแน่นอนนะครับตัวของไลเปสหรือลิเพสเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น เอนไซม์ที่ย่อยตัวของไขมันเนี่ยให้มาเป็นกรดอะมิโนกับตัวของกลีเซอรอลนั่นเองตรงนี้ไลเปสนะครับมันก็จะแตกต่างจากตัวของเปปไทด์โปรตีนเนาะที่จะมีหน่วยที่เล็กที่สุดเนี่ยเพียงแค่อันเดียวคือกรดอะมิโนแต่ถ้าเป็นไขมันเนี่ยจะมีหน่วยที่เล็กที่สุดเนี่ยสองอันก็คือกรดไขมันกับกลีเซอรอลโอเคครับ